ปาท่องโก๋กำลังร้อนเลย ขอบคุณครับ ป้ากับม้าของอั๊วเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเองเลยนะ ใส่ไข่ป๊าป๊ากับม้าเนี่ยอยู่ที่เป็นทีม และอาชุ่มเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวร้าย
เฮียยอมร่วมมือกับอัวแล้วเหรอ
อืม
เฮียเห็นด้วยกับอัวแล้วใช่ไหมไอ้เด็กสับไก่นั่นน่ะมันมีพิรุธ โอ้ยเฮียเชื่ออัวสิว่าที่มันแอบเข้ามาในคณะเราเนี่ยเพื่อจะสืบความลับไปให้คณะอื่นแน่
ก็เอาเป็นว่าอัวไม่อยากให้นายทีอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน หรือมีแผนการอะไรเตรียมไว้บ้างล่ะ
โอ้ยเยอะแยะเต็มหัวหมดเลยเฮีย หลอกผีก็ไม่กลัว ปลอมเป็นโจรไหมเฮียปล้นอีหมดตัวไปเลย
นายทีอ่ะอีเป็นลูกจ้างเราอีจะมีทรัพย์สินอะไรมาให้เราปล้น แล้วถ้าเกิดความแตกขึ้นมานะ เราสองคนเนี่ยจะติดคุกแทน
จริง
เออ หรือว่า เราจะใช้งานอีให้หนักขึ้น
โอ้โหไม่สำเร็จหรอกเฮียนี่เนี่ยมันอึดอีกอะไรดี อัวเพิ่งใช้ให้อีนะทำความสะอาดชุดแทบหมดโรงงิ้วอียังเฉยๆเลย อัวนึกออกแล้วเฮีย
อะไรเหรอ?